ดลน้องกรณิการน้องแขกสวัสดีจ้า เรารู้ในนี้พี่รันรู้นะ นั่นน่ะ FC ของเราเนี่ย FC ของลูกสาวเราน่ะบางคนก็รักลูกแต่เกลียดพ่อบางคนก็เกลียด คือบางคนก็เกลียด คือ แสดงว่ารักคือไม่ชอบอุ๋งอิ๋งอะแล้วก็บอกว่ารักอุ๋งอิ๋งแต่ก็ไม่ชอบมีความอิจฉา ความอิจฉาริษยาอยู่การพิมพ์การอะไรเนี่ยพี่รันจะจับจุดพี่รันจะดูพี่รันจะดูพี่รันจะสังเกตทุกครั้งแล้วก็ เราจะไม่ถูกเราจะไม่โดนเราจะไม่ยุยงเราจะไม่เล่นตามเกมของคุณน่ะ คุณจะเข้ามายังไงก็แล้วแต่ แต่พี่รันเนี่ยจะโฟกัสไปที่ลูกสาวช่องแม่พี่รันเนี่ยเป็นช่องสายยืนหนึ่งรักเธอไม่มีข้อแม้ให้กำลังใจผู้ลูกคู่บุญคู่บารมีเพราะฉะนั้นถ้าเราล้ำเส้นพลาดเข้าไปคนในองค์กรคือเราไม่ใช่คนในองค์กรไง เราคนนอกใช่ว่าเราจะพูดกับไปเราจะขึ้นมาพูดกับคนในองค์กรจะเอ่ยถึงใครพูดถึงใครพาดพิงถึงใครให้เสียหายก็ได้มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ <coughs> เพราะฉะนั้น เราขึ้นมาเชียร์ลูกสาวเราคนในองค์กรก็คือลูกทีมของลูกสาวเราก็คือลูกทีมลูกสาวเราเขาจะทำดีหรือไม่ดีมันก็จะอยู่ในสายตาของน้องโจมันก็จะอยู่ในสายตาของคนในองค์กรเขาก็จะรู้แล้วเขาจะตัดสินเขาจะเคลียร์กันเองเราไม่ต้องเข้าไปยุ่งอ่ะ ขอบคุณมากจ้ะน้องนรินทร์น้องที่ เครื่องเรื่องในองค์กรก็ปล่อยเป็นหน้าที่ ขององค์กรเราเรื่องลูกสาวอย่างเดียวดูแลปกป้องอย่างเดียวใคร แถมากูเตะกลับ <laughs> ขอบคุณมากจ้ะคนเดินทางถูกต้องโอ้ขอบคุณมากค่ะใครอ้อนอนฟังเลยจ้ะดื่มจิบเบียร์ไปด้วย ขอบคุณน้องเอส น้องบางออน <coughs> คือจะสร้างอะไรก็จะคุยอะไรก็คุยได้เราตินะเราติเราพูดในทำนองที่เอ่ยก็ได้แต่เราต้องติหรือว่าชมติแล้วก็อันไหนที่ไม่ดีแล้วก็ติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพื่อทำลาย โอเคนะคะชมอันไหนที่เขาทำดีเราก็ชื่นชม แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องพูดถึงดีที่สุดเพราะช่องพี่รันเนี่ยเราจะให้แสงให้ค่า จับไม้จับมือเชียร์ลูกสาวเรา อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งโอเคค่ะ ช่องนี้จะไปสร้างประเด็นให้ใครเดือดร้อนค่อยส่งเสริมและสนับสนุนอย่างเดียวพอขอบคุณกับน้องของซับขอบคุณแอดของซับ ลูกอิดดีใจด้วยนะคะได้รูปลูกปูขึ้นมาติด โปรไฟล์ด้วยขอบคุณมากนะจ๊ะขอบคุณน้องนุน้องโอ น้องมิราเคิลผมไม่ชอบ FC ศิลปินโอเค อ่ะโอเคค่ะน้องมิราเคิลเข้าใจพี่รันเข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจในความรู้สึก นะเพราะมันก็พวกแบบคือไอ้พวกสายนั่นแหละมันก็ มาจาก นะมันก็มาจาก FC นี่แหละพี่รันถึงบอกแล้วไง เด็กจะดังได้ก็อยู่ที่พื้นฐานของเด็กอยู่ที่ความสามารถของเด็กอยู่ที่การวางตัวของเด็กแล้วก็อยู่ที่ FC ต้องเป็น FC ก็เป็นผู้สนับสนุน FC ก็เป็นคนอุ้มชูแล้วก็ต้องเป็น FC น้ำดีไม่ใช่เป็น FC เขาเรียกขยะโซเชียลเป็น FC สายน้ำเน่า อย่างลูกสาวเราเนี่ย FC ลูกสาวเราเนี่ยในช่องพี่รันเนี่ย น้องคือมันจะไม่มี มีแต่ส่งเสริมอะ FC ของลูกสาวเรามีแต่ส่งเสริมมีแต่ม่วนไปข้างหน้าแล้วก็เห็นไหมมาลัยลูกสาวเรา เมื่อคืนนี้ 300,000 แตก 300,000 แตก ตอนนี้จะมันปิดวง เปิดวงขอโทษทีเปิดวงมาลัย 300,000 แตกแล้วนะแต่ว่ายังจะต้องไลฟ์ทุกวันทุกวันให้ได้ถึง2 ล้านหรือเปล่าเห็นว่า2 ล้านใช่ไหม มาลัยลูกสาวเราอ่ะ พี่บุญช่วยเหมือนกันค่ะใครมาบูลลี่ลูกสาวเราก็ไม่ชอบเกลียดวันตายเรารักแต่ลูกสาวคนเดียวขอบคุณมากค่ะพี่บุญช่วยทีพีแห่งโชคลาภก็คือลูกสาวเราไงใช่ไหมล่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่รันพูดถูกค่ะขอบคุณมากนะคะแอนน้อยจันทร์วงศาน้องทีทีเคลิงน้อยขอบคุณมากจ้ะก็คือนี่แหละ FC ลาดกระบังขอบคุณมากค่ะคือเราต้องสร้างเราต้องสร้างพลังบวกคือเราอย่าสร้างศัตรูให้ลูกสาวเรา นะ อย่าสร้างให้เราต้องสร้างให้คนรักลูกสาวเรากันเยอะๆตอนนี้ มี FC ทั่วฟ้าเมืองไทยรักลูกสาวเราเราก็เพิ่มความรักเพิ่มพลังบวกให้ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยรักลูกสาวเรามากขึ้นแล้วให้ลูกสาวเรามี FC มากขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็อยู่เคียงข้างลูกสาวเราจับไม้จับมือลูกสาวเราพร้อมสวัสดีครับพี่กิน1กิน2ประสบความสำเร็จในชีวิตเราบั้นปลายชีวิตใช่ไหมขนมหวานบ้างใบบูลขอบคุณมากจ้ะแล้วก็เราอยากเห็นว่า เด็กคนเนี้ยตอนนี้อายุ17ย่าง17ย่าง18ใช่ไหม แล้วก็20 17 18 19 20 25 30ระยะการเดินทางของลูกสาวเราเนี่ยเราอยากเห็นความสำเร็จเราอยากเห็นความสำเร็จเราอยากเห็นว่า <coughs> ทุกวันทุกวันลูกสาวเราใช้ชีวิตยังไงแบบไหน เราก็มีความสุขไปกับลูกสาวเราใช่ไหมล่ะขอบคุณกับลูกฝ้าย2 ล้าน 2 ล้านกัน2 ล้าน โอเคจ้ะ ขอบคุณนะคะ ยอดมาลัยส่วนมากน้องจะพูดเล่นกับพ่อกรรชัยนะครับ น้องไม่ได้ตั้งยอดอะไรนะ ใช่ค่ะ โอเค ใช่ พูดเล่น พูดเล่น <coughs> พูดเล่น วันมาลัยปิดวงลูกสาวเรา มาลัยเปิดวง อุ้ย มันติดนะ มันติดปิดวงอะ มาลัยเปิดวงลูกสาวเรา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่เป็นไร ลูกสาวไม่ได้ยึดติด ก็จะพูดเล่นกับน้องกรรชัย อันน่ะ 2 ล้าน 3 ล้าน ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 5 แสน 2 ล้าน ไม่เป็นไร ก็มันเป็นมาลัยมหาบุญ มันเป็นมาลัยมหาบุญ มันเป็นมาลัยมหาชน มันเป็นมาลัยที่ มาลัย 36 ก็ยังส่งไม่หมด มาลัย 2442 ใช่ไหม 324 ก็ตามมา แล้วก็มันเป็นมาลัยรวมน้ำใจอะ รวมความรักความศรัทธาที่ FC ให้ลูกสาวเราอะ ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ น้องอนันดา พี่รันมีอยู่คลิปหนึ่งของเสี่ยวนนท์ที่บอสบอกว่าใครที่คิดดีกับองค์กรกับอีหลามีแต่ปังและรวยไปข้างหน้า ให้ดูอย่างเสี่ยวนนท์กับพ่อกรรชัยเป็นแบบอย่างครับ ทุกคนน่ะที่อยู่ข้างๆลูกสาวเราอะนะ แม้แต่ช่องพี่รันเนี่ย แม้แต่ช่องพี่รันนะจ๊ะด้วย